สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่กับช่องรายการ Many Tips เย้วันนี้เราจะมาทำกิจกรรม Activity กันนะคะ ซึ่งหลายๆ คนเนี่ย เพื่อนๆ ที่กำลังรับชมอยู่ในช่องของรถเมย์นะคะ ถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยแล้วกันค่ะ และแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่กับเครื่อง พาราเพลนค่ะ หลายๆ คนสงสัย เอ้ย เหมือนพารามอเตอร์ไหมเอ้ย หรือว่าเป็นยังไงนะคะ พาราเพลนจะเป็น 1 คนขับแล้วก็ 1 ที่นั่งนะคะ ส่วนสำหรับพารามอเตอร์ก็สามารถนั่งได้เพียงแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ นี่แหละคือข้อแตกต่างกันนะคะ ไปดูกันนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงตามรถเมย์มาเลย
ทางสถานที่มีการ safety ความปลอดภัยให้กับนักบินทุกท่านค่ะ หายห่วงเลย และเราก็เตรียมกล้องกันเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นบินแล้วค่ะ ไปเลย ตอนกำลังจะขึ้นก็มีเสียวๆอยู่บ้างค่ะ แต่พอขึ้นมาแล้วข้างบนสวยมากๆเลยค่ะ และตรงนี้นักบินได้บินให้ต่ำลงไปเพื่อให้เราได้โฉบความหวาดเสียวมากยิ่งขึ้น เอาล่ะ เตรียมตัวจะลงกันแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกคนจับตาฟังเสียงดูให้ดีค่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เหนื่อย เหนื่อยค่ะ เฮ้ยจบแล้วทุกคน เฮ้ยเป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวไปคุยกันแป๊บนึง พักเหนื่อยก่อน <laughs> จบไปแล้วค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหม โอ้โห บรรยากาศคือแบบดีมาก นี่ขนาดรถเมล์บินช่วงเวลาประมาณ 5 โมงเย็นเองนะคะ หรือว่า 17 นาฬิกานั่นเองค่ะ ถ้าหลายๆ คนบอกว่าอยากจะได้บรรยากาศที่เป็น sunset นะคะ ตะวันพระอาทิตย์ตกดิน หรือว่าอยากจะดูบรรยากาศในช่วงกลางคืน แสงไฟต่างๆ ก็สามารถเลือกเวลาบินได้ค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ รถเมย์จะทิ้งนะคะแฟนเพจ Facebook ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ ก็สามารถเข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทาง รถเมย์แล้วก็ช่องของรถเมย์ด้วยนะคะ นี่เลยแล้วก็มีพี่ของเรากำลังเล่นอยู่ ลากันไปด้วยภาพนี้แล้วกันค่ะ บ๊ายบาย
นำรูปสวยๆจากทริปนี้มาฝากค่ะ